หนวดใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม จ้ะ กระหม่อมกระแม่บรีรามอำเภอประโคนชัยโมติเธอจ้าจุ้งกะสวัสดีจ้าแม่บองโปนกรุบเคนียอยู่ในน้ำบองโปนโมโห หมึกกล้วยราดน้ำจิ้มบองโปนเนื้อมันจะ หมึกทมทมตูตลาดก็เคยกิน เคยหมึกก็ จะเคลียนบองโปน หมึกราดน้ำจิ้ม มาบองโปนอันนี้ราดมาแล้วได้จ้ะ สิราดอีกจ้ะพี่น้อง ราดหลายๆมันจังสิแซ่บจ้ะพี่น้อง อืมนะ จิ้มเยอะๆจ้ะพี่น้องจ๋า มากิน หมึกกล้วยราดน้ำจิ้ม ซีฟู้ดแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดบองโอนจังไงจังไง เปลกับโมมัดซูนหอยจ้ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กระมุมขแมบรีรัมพองเน้อบองโอนจ๋า โมเด้อจ้ะ โหบหมึกพองคะเนีย งานงานบางโอน อืม จิ้ม งานนะบางโอนนะ มาเด้อครับ มาเด้อจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาต วางถ้วยน้ำจิ้มตรงนี้เนาะ นี่พี่น้อง ราดบ่พอเด้เอามาจิ้มพร้อมพี่น้อง พี่น้องจ้า มากินน้ำกันเด้อจ้ะ อืม หนวด โอ้ยเป็นไง เทียม อืม หมึกราดน้ำจิ้มพี่น้องจ้า ลูกโดดบะตองเด้องานนี่ มา นี่จ้ะ ผักสะระแหน่ บวบงู ตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง มาจ้ะ คำยาก ฉีกเลยละกันเนาะ มันกัดยาก <laughs> ฉีกจิ้มโลด อืม กรอบกรุบกริบ <coughs> เอาพี่น้อง หางมันพี่น้อง หางมัน ใหญ่ๆเลยเนาะ ผัก มะระ กรอบมาก ต้นหอมพี่น้อง อืม ฉีกรสเนาะพี่น้อง อืม เอาไว้อนุญาตวางเทิงก่อนเด้อ มันบังพี่น้อง บังหน้าข่อย อืม จั่งซี้แหม ไข่แน่พี่น้อง มา จัด <coughs> ผักก็มาบักหลาย เบิดสวนอโลดผัก กระเทียม น้องกระเทียมหนึ่งเม็ดปลาหมึกหนึ่งชิ้น ผักกรอบ <coughs> กินผักหลายๆน่ะผิวดีเด้อพี่น้อง ตัวที่สองโอ้ย ตัวที่สองพี่น้องมา มื้อนี้ พ่อบ้านจัดปลาหมึกให้เลยจ้ะสองตัว พ่อบ้านใจดีจ้ะมื้อเนี่ย อืม กรอบ กระเทียม ผักก็แซ่บพี่น้องน้ำจิ้มก็แซ่บ หมึกก็แซ่บพี่น้อง <coughs> ហូបអាណាក៏ឆ្ងាញ់បងប្អូនអើយនេះនំបងនំប្អូនមកហូបមឹកចាឆ្ងាញ់ណាបងប្អូនចេកនេះនំបងប្អូនមកហូបមឹកចេកសាស៊ីមក៏หมึกกล้วย อืมพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ อืม อืมสดน้ำ จังมากพี่น้อง โอ้ย หวานหวาน ชิ้นสุดท้าย แซ่บหลายพี่น้อง มา ปั่นหมึกเจก โบจุเฮลเฮลบางปูนเนอะ งันขังพี่น้องจ้ามื้อนี้ หมึกกล้วยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องโจะโจะมากเลยจ้ะ ผักมาเบิดสวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ เผ็ดหลายจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับกระหม่อมเขมรบุรีรัมย์พองเน้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็กระหม่อมเขมรบุรีรัมย์ไปแล้วเด้อจ้ะ จุงกะสวัสดีจ้า